ท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟังทั้งหลาย มาตอนนี้ก็มาคุยกันเรื่องเมือง ที่เป็นโลกหรือโลกถุงดำ เป็นดวงดาวถุงดำกันต่อไป ก็ขอท่านผู้อ่านก็ดีท่านผู้ฟังก็ดีอย่าลืมว่าเป็นนิทาน แต่ว่านิทานพระพูดแล้วก็มีธรรมะธรรมโมเป็นขึ้นหน้ารำคาญผสมอยู่ด้วย เป็นของธรรมดา เพราะว่าสถานีวิทยุก็ถือว่าวันนี้เป็นไวระบรรลัยการธรรมะ ก็ว่าจะเรื่อยๆไป เป็นธรรมบ้างและเป็นอะไรบ้างก็ตามเรื่องเป็นนิทานไปบ้างเป็นธรรมะไปบ้าง แต่ว่าตอนท้ายๆนี่ธรรมะจะมากหน่อยเพราะเรื่องของโลกนี้มันหมด ถ้าคุยกันไปก็มีแต่เรื่องซ้ำๆเรื่องของคน แต่ก็มีจุดจุดหนึ่งเป็นของที่โลกเราก็มี นั่นคือเรือนกระจกในน้ำ ในมหาสมุทร เขาก็มีทางลงจากบก ก็เหมือนกับอุโมงค์รถลอดอุโมงค์จากนี่เป็นโน่นนั่นแหละเหมือนกับที่ฮ่องกง แล้วลอดใจฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งลอดมหาสมุทรไป ลงไปในน้ำไปถึงเรือนกระจกเรือนกระจกก็สวยสดงดงามมาก มีไฟฟ้าสว่างมีแสงสว่างมากมีเครื่องยิง ให้ปลา คือไม่ใช่ยิงปลา เครื่องยิงอาหารให้ปลา ไปชมปลาต่างๆมีความสวยสดงามสีหลากๆกัน ปลากับคนนี่ไม่เป็นศัตรูกัน เพราะคนไม่กินปลาปลาก็เลยไม่กลัวคน ก็มีสถานที่บางจุดถ้าคนจะออกไปว่ายน้ำเล่น ก็มีเครื่องบรรดาน้ำสำหรับหายใจได้ เพราะมันใต้ส่วนลึกของมหาสมุทร เขาก็มีเครื่องยิงพกไปเหมือนกับฐานเรือยิงตอร์ปิโด แต่ว่ายิงไปแล้วเขากลับก็เข้ามาถึงจุดที่จะเข้าก็โดดเข้ามาอันนี้เป็นของไม่ยาก โลกนี้ก็ทำได้โลกโน้นก็ทำได้ แต่ว่าที่น่าแปลกใจก็คือคนพูดไม่เคยลงเรือนกระจกในโลกนี้ แต่ก็ไปลงเรือนกระจกในโลกอื่นในโลกนั้น เรือนกระจกของเขามีมากจากเรือนนี้แล้วถ้าจะไปเรือนโน้นก็มีโมงไป เป็นทางไปก็มียานสำหรับเป็นพาหนะเป็นรถย่อมๆเป็นรถอะไรดีๆวิ่งไปได้ แล้วไปถึงเรือนโน้นก็ถึงเรือนโน้นเรื่องอาหารการบริโภคไม่ต้องห่วงเขามีพร้อม ระบบอากาศหายใจเขาก็ดีไม่เห็นมีอะไร เข้าไปในเรือนกระจกก็ไม่ต้องคุมใส่ก๊าซใส่หน้ากากให้มีออกซิเจนไม่มีอะไรทั้งนั้น เดินก็แบบสบายๆเพลิดเพลิน จะพรรณนาความสวยสดงดงามดีไม่ดีก็ปลาในโลกชมพูเราอาจจะสวยกว่า เพราะว่าไม่รู้จักปลาทุกประเภท ถ้าจะถามว่าเห็นปลาทำอันตรายกันไหมก็ตอบว่าเห็น เพราะปลาไม่มีพระเทศสอนให้ปลาไม่ทำอันตรายกัน ก็มีปลาทำอันตรายกันก็มีเห็นบ้างแต่ก็ไม่มากนัก ส่วนใหญ่ก็เป็นปลามาล้อมรอบเรือนกระจกรับอาหาร คนที่ไปทุกคนต่างคนต่างก็ซื้ออาหารให้กับปลา ใส่เครื่องยิงยิงไปแล้วเครื่องอาหารก็พุ่งออกไป กระจายออกปลาก็แย่งกันกินตามระเบียบของปลา ความจุดนี้จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไร ถามก็บอกว่าเรือนกระจกจะมีมากไหมยังเห็นมีทางต่อไปก็บอกว่ามีมาก เพราะว่าเมืองในมหาสมุทรที่เขาได้เปรียบ เขาไม่เก็บค่าผ่านประตูเข้ามาชมเรือนกระจก ค่าพาหนะที่จะมาส่งนี่เขาก็ไม่เก็บ แต่ว่าเขาขายอาหารที่หายให้กับปลาที่ซื้อให้คนจะเลี้ยงปลาก็ซื้ออาหารจากเขา แต่อาหารที่ซื้อก็รู้สึกว่าไม่แพงถ้าเทียบกับโลกเราแล้วมันต่างกันเยอะราคาของก็ถูกมาก เพราะความเป็นอยู่ก็ดีรัฐบาลเขาไม่มีความจำเป็น จะต้องเก็บภาษีให้มาก เพราะบรรดาข้าราชการทั้งหมดข้าราชการเขาก็มีไม่มาก อย่างของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำรวจอย่างเดียวเข้าไปเป็นแสนแล้ว ต้องมีค่าใช้จ่ายเพื่อบุคคลสูงเฉพาะเงินเดือนกับเบี้ยเลี้ยง ก็ยังแถมค่าพาหนะค่าโรงแรมค่าห้องพักอีก นอกจากนั้นเครื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ก็ต้องมากก็ต้องจ่ายสตังค์ แล้วก็ยานพาหนะก็ต้องใช้ก็ใช้เยอะของเขาก็มียานพาหนะเหมือนกัน แต่ว่ายานพาหนะของเขาไม่เปลืองสตังค์เขาไม่ได้ใช้น้ำมัน เขาใช้รังสีของแร่ จะถามว่าแร่อะไรเขาว่าไม่ได้บอกไม่ได้ถามไม่ได้ซัก เพราะเห็นว่าโลกเราใช้ยูเรเนียมเป็นกำลังขับเคลื่อนกันอยู่แล้วเขาอาจจะมีเหมือนเราเราอาจจะมีเหมือนเขาก็ได้ ตรงความไม่ได้ซักถามว่าจุดนี้จุดหนึ่งเป็นสิ่งที่น่าเที่ยว หลังจากนั้นก็กลับ เมื่อกลับขึ้นมาบนบกแล้ว ก็ชวนคนพาเจ้าของถิ่น ไม่อยากจะขึ้นบนบกอีกฝั่งมหาสมุทรหนึ่ง เขาบอกว่าเมืองเกาะนั้นมีมาก จะไปแวะเมืองเกาะอื่นๆไหมก็เลยบอกว่ามันมีสภาพแตกต่างกันไหม ก็บอกว่าแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยส่วนใหญ่ก็เหมือนกัน ก็เลยบอกว่าถ้ามันเหมือนกันแล้วก็ไม่ไปดูดีกว่า ไปดูแล้วก็ไม่ทราบว่าจะนำอะไรไปได้ ของสักชิ้นหนึ่งที่มาที่นี่ก็ไม่มีโอกาสจะนำไป เขาก็บอกว่าเอ๊ะก็เหมือนพระที่ท่านเทศ ถามทำไม เพราะพระที่ท่านมาเทศก็เหมือนกันคนเขาก็มีศรัทธา พอฟังเทศแล้วก็ถวายอย่างโน้นถวายอย่างนี้ แต่เวลาพระท่านจะไปก็บอกทรัพย์สมบัติที่เกิดขึ้นที่ไหนให้อยู่ที่นั่น นั่นก็หมายความว่าท่านมอบไว้กับเจ้าหน้าที่เขาเจ้าของวัด เจ้าของสถานที่พระศาสนา แต่พระ มารดาพระเจ้าของทรัพย์ต่างๆก็ทำการจัดสร้างมาจากของหาซื้อของใช้ ต่างๆนานา ก็รวมความมีทุกอย่างเท่าที่จะเกิดมันเกิดขึ้นมาแล้วที่เห็นเมื่อกี้นี้ ก็เพราะว่าเงินที่เหลือจากพระท่านเทศ พระท่านเทศแล้วท่านก็ไม่ได้นำไป ก็เลยบอกกับเขาบอกว่าการที่ไม่นำไปของพระท่าน ท่านจะว่าอาจจะไม่นำไปเพราะจิตเมตตาก็ได้ หรือท่านไม่สะสมทรัพย์สินถ้าไม่มีความจำเป็นในทรัพย์สินก็ได้ แต่สำหรับข้าพเจ้าที่ไม่นำไปก็เพราะแบกไปไม่ได้ ขึ้นชื่อว่าวัตถุนิดหนึ่งก็ไม่สามารถจะแบกไปได้ เขาถามว่าถ้าอย่างนั้นมาที่นี่อยากได้อะไรบ้าง ก็ตอบเขาตรงไปตรงมาบอกว่าการมาที่นี่ไม่ใช่อยากได้อยากรู้อย่างเดียว มีความอยากเหมือนกันอยากจะรู้ว่าไอ้ถุงดำในอากาศ ที่นักวิทยาศาสตร์เขามองเห็นนั่นมันคืออะไรกันแน่ เขาย้อนถามว่าท่านเข้าใจถุงดำนั้นหรือยัง ก็บอกว่าเข้าใจแล้ว เพราะว่าไปในอุ้งของถุงดำมาแล้วเขาก็เลยถามว่าท่านไปในอุ้งของถุงดำไปท้องถุงดำเคยเห็นอะไรบ้าง ก็บอกว่าเรือบินก็เห็น ยานพาหนะที่มีลักษณะกลมๆอย่างของท่านมีก็เห็น แล้วก็ดวงดาวต่างๆที่ลอยเข้าไปก็เห็น เขาก็ถามว่าดวงดาวต่างๆมันมีลักษณะแตกต่างกันไหม ก็บอกดวงดาวลักษณะ ที่เข้าไปมันคล้ายคลึงกันก็มีมีลักษณะแตกต่างก็มี ดวงดาวบางดวงดาวก็มีขุมทรัพย์อยู่หลังดวงดาวนั้นมันผิวโลก ถามก็ว่าที่นั่นยังเคยไปไหม ท่านบอกว่าถ้าบินรอบโลกนั่งเครื่องบิน ก็ต้องผ่านจุดนั้น ถ้าบอกบินรอบจากสูงไปต่ำ ถ้าบินรอบข้างๆก็ไม่ต้องผ่านก็ถือว่าที่นั่นเป็นสถานที่เที่ยวของคนโลกนี้ โอ้โห น่าอัศจรรย์ก็ถามว่าเคยทรัพย์สินไหมเขาบอกเคยเห็น ถามเขาบอกว่าทองคำที่ไอ้ธาตุสีเหลืองๆอาราม ที่นี่เขาใช้ไหมเขาก็บอกว่าใช้ ถามว่าท่านไปที่นั่นไม่อยากได้ทองคำที่นั่นไหม ก็มีโลกอยู่โลกหนึ่งอาจจะมีหลายโลกก็ได้เพราะไป ขึ้นไปที่โลกต่างๆเพียงแค่3โลกในนั้นแล้วเท่าที่มองเห็นแล้วมันเกิน300โลก อยากจะถามว่าท่านอยากได้ทองคำไหมก็บอกก็ไม่เคยอยากได้ เพราะพื้นที่ภพนี้ก็มีเยอะ แล้วถามก็ว่าพื้นที่ภพเนี่ยทองคำมีเป็นวัตถุมีค่าสูง หรือว่าทองคำมีวัตถุมีค่าต่ำก็บอกขึ้นชื่อว่าทองคำ โลกชมพูต้องการขนาดไหนเนี่ยเขาไม่ทราบ แต่ที่นี่ถือเป็นมาตรฐานการเงิน การเงินต่างๆแบงก์ต่างๆที่พิมพ์มาต้องมีทองคำรับรอง ก็เลยตอบว่าถ้าอย่างนั้นโลกโน้นกับโลกนี้ก็มีสภาพเหมือนกัน ก็เลยล้วงกระเป๋าอีกนิดหนึ่ง ถามว่าที่นี่เนี่ยคนจนมีไหม ก็ถามว่าคำว่าจนนี่หมายถึงยังไง ก็ตอบว่าจนขนาดที่ไม่มีกินไม่มีใช้ต้องขอทานเขาก็ยิ้ม บอกที่นี่ไม่มีความจำเป็นต้องขอ เพราะว่าถ้าบุคคลใดเขาเห็นว่าคนกลุ่มใดหรือบุคคลใดก็ตาม เคยเห็นว่าคนใดมีความขัดข้องเรื่องความเป็นอยู่โดยเฉพาะการเงินก็ดีเสื้อผ้าก็ตามอาหารการบริโภคก็ตาม เขาก็รีบช่วยกันสงเคราะห์ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาเกิดมา 8,000 ปีของโลกชมพู ยังไม่เคยเห็นใครต้องสงเคราะห์กันด้วยวัตถุอย่างนี้ที่มีความขัดสนจริงๆมีแต่เพียงว่าเรามีอย่างนี้เขาไม่มีอย่างโน้น เรามีมากชิ้นไปแบ่งให้เขา เขามีอย่างหนึ่งที่เราไม่มีเขาแบ่งให้เรามีแค่นี้ คำว่ายากจนจริงๆไม่มีก็ถามว่าถึงอาชีพ อาชีพส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไร ในประเทศที่ท่านจากมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกรรม หรือว่าอาชีพของป่าไม้ ของในป่า แต่สิ่งประดิษฐ์ก็มีมากโรงงานก็มีเยอะ ก็ไม่มีอะไรต่างคนต่างก็ทำกันการใช้จ่ายที่มันไม่เปลือง เพราะว่าที่นี่กินผักเป็นพื้นฐาน ในเมื่อกินผักเป็นพื้นฐานแล้วก็ปลูกผักกัน เพราะเรามีอย่างนี้เขามีอย่างโน้น ถ้าใครไม่มีอย่างไหนก็แลกกันใครต้องการอย่างไหนก็ขอกันได้ที่นี่ก็ไม่มีการหวงกัน ก็บอกว่าโลกนี้พระท่านบอกว่าเป็นโลกมนุษย์ อันนี้พอเขาพูดอย่างนี้ก็หนักใจเหมือนกัน ที่เคยศึกษาในพุทธศาสนามา ในธรรมะท่านมีท่านบอกว่า ให้ปฏิบัติมันในมนุษยธรรม ถ้าปฏิบัติในมนุษยธรรมได้ถ้าก็สามารถจะเกิดเป็นมนุษย์ได้ ก็ยังมีความสงสัยว่าคนทุกคนในโลกชมพู ต่างคนต่างก็เรียกตนเองว่าเป็นมนุษย์ แล้วก็ทำไมพระพุทธเจ้าจึงจะมาสอนมนุษยธรรมอีก การให้เกิดในเมื่อเกิดมาเป็นคนแล้วเมื่อตายจากความเป็นคนมาเกิดเป็นคนก็ต้องเป็นของไม่ยาก เพราะว่าเป็นสถานที่เดิมของตนที่เคยอยู่ แต่นี่เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู ที่คนอื่นคนพูดไม่ทราบ แต่คนพูดเองมีความโง่ถนัด มีความเข้าใจว่าคนทุกคนที่เกิดมาในโลกชมพูนี้เป็นมนุษย์ ครั้นมาเจอมนุษย์ในชินโลก คือว่าดาวหลุมดำ ดาวถุงดำนี่เข้า จึงมีความเข้าใจจริงๆว่าเขาเป็นมนุษย์แน่ ชาวโลกชมพูนี่ตามความรู้สึกของคนอื่นเป็นยังไงไม่ทราบถ้าพลาดไปต้องขออภัยด้วย ตามความรู้สึกของผู้พูดจริงๆถือว่าที่โลกมนุษย์หามนุษย์ได้ยาก ที่โลกชมพูนี่นะ หาคนที่เป็นมนุษย์ที่แสนจะยากไม่ใช่ไม่มี ปริมาณที่มีก็มีน้อย แต่ว่าถ้าอยากเป็นคนที่จริงเป็นคนมาก ในโลกชมพูเรามีคนมากกว่ามนุษย์ แต่การพูดอย่างนี้บางท่านอาจจะร้องตะโกนถาม ว่ามนุษย์กับคนมันต่างกันตรงไหน ก็เขาตอบว่าในอาการ32จริงๆไม่ต่างกัน มีธาตุสี่เหมือนกันมีอาการ32เหมือนกันแต่ความรู้สึกของจิตใจไม่เหมือนกัน สำหรับมนุษย์ท่านแปลว่าใจสูง คำว่าใจสูงก็คือมีอารมณ์ไม่ต่ำอารมณ์ประเภทใดก็ตามที่นำมาซึ่งความเดือดร้อนมนุษย์เขาไม่ใช้กัน ซึ่งความโกรธ การแสดงการความโกรธเป็นศัตรูกันเขาไม่มีเขามีแต่เมตตาความรัก กรุณาความสงสารมนุษย์เขามีแต่เมตตาความรักกรุณาความสงสาร มุตตาเป็นจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยากัน ใครได้ดีก็พอยินดีด้วยอุเบกขา ถ้าอะไรก็ตามเกิดความข้อขัดข้องขึ้นมาไม่สามารถจะแก้ไขได้ก็วางเฉยไม่ดิ้นรน คือไม่กลุ้มไม่กระวนกระวาย นั้นนอกจากนั้นขึ้นชื่อว่าชีวิตเลือดเนื้อร่างกายทุกคนรักก็ไม่มีใครทำร้ายร่างกายกัน ทรัพย์สมบัติต่างๆเรารักเขาก็รักก็ไม่มีใครยื้อแย่งทรัพย์สมบัติกัน คนรักของเราเราก็รักของเขารักไม่มีใครละเมิดความรักกัน แล้ววาจาก็มีวาจาจริง วาจาอ่อนหวาน ไม่ก็วาจาแสดงความเป็นมิตร วาจามีหลักมีเกณฑ์มีเหตุมีผล เขามีวาจาสี่มนุษย์ ด้านจิตใจไม่ใหญ่ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรมเขาไม่ให้เราไม่เอา แล้วก็ไม่ขอให้ทำให้ใครสะเทือนใจ และคิดจองล้างจองผลาญโกรธอาจจะมีบ้างอารมณ์ไม่มีไม่พอใจอาจจะมีบ้างแต่ไม่แสดงออก และไม่จองล้างจองผลาญจองเวรจองกรรมกัน อารมณ์ใจคิดถูกตามความเป็นจริงด้วยเหตุผลเสมอ อันนี้ลักษณะของมนุษย์เขาเป็นอย่างนี้ สำหรับคนในโลกชมพูของเรา ไม่ต้องเอากำหนด10เอาแค่ศีลห้า อาจจะนับตัวได้ว่าใครทรงศีลห้าบริสุทธิ์บ้าง อย่าลืมว่าที่นั่นโลกหรือดาวหลุมดำ เขาต้องฝึกกำหนด10และพรหมวิหารสี่กันมาตั้งแต่เกิด ขณะที่อยู่ในท้องแม่ถ้าลูกสามารถจะได้ยินเสียงแม่ได้ จะได้ยินเสียงแม่พูดเรื่องพรหมวิหารสี่กำหนดสิบให้ได้ยิน หรือว่าชาวบ้านที่คุยกันให้ได้ยินถ้าสามารถจะยินได้นะ รวมความว่าตั้งแต่อยู่ในท้องก็อยู่ในท้องของคนมีกำหนดสิบ แล้วก็พรหมวิหารสี่ ออกมาแล้วก็อยู่ในแวดวงของคนมีพรหมวิหารสี่และกำหนดสิบ ยิ่งกายการที่จะทรงอารมณ์ตามนี้ไปจึงเป็นของไม่ยากเขาก็ชินมาตั้งแต่ลืมตาเห็น ก็แปลว่าโลกชมพูของเราเป็นโลกของคนคำว่าคนนี้แปลว่ายุ่ง มันผสมผสานทั้งความชั่วและความดี ความชั่วก็มีความดีก็ปรากฏเขาเรียกว่าคนเอาแน่นอนไม่ได้ เดี๋ยวก็ดีบ้างเดี๋ยวก็ชั่วบ้างเช้าดีบ่ายชั่ว เช้าชั่วบ่ายดีอะไรก็ตามใจกลางวันดีกลางคืนชั่วกลางคืนดีกลางวันชั่ว มันก็อาจจะมีความชั่วขึ้นมาปะปน ก็รวมความแล้วว่าโลกของเราไม่ใช่มนุษย์แน่ ที่เป็นมันมีมนุษย์ก็จริงแหละแต่ว่าจะมีคนอยู่มากของเขามนุษย์แท้มีมนุษยธรรมคือกรรมบท10และพรหมวิหารสี่ เมื่อคุยกันมาตอนนี้คนฟังรำคาญหรือยัง เรื่องมันก็หมดแล้วนี่ รำคาญไม่รำคาญก็ไปต่อไปต่อได้ไปก็ชวนกันขึ้นบก ไปเมืองที่ถนนตรงไปมันมีถนนแยกไปหลายสายในมหาสมุทรใต้มหาสมุทร ก็บอกว่าไปไอ้จุดที่ตรงไปตั้งหน้ายืนจากเมืองท่าที่เราผ่านมาแล้วยืนหันหน้าตรงไปทางไหนไปทางนั้น เขาก็นำตรงไปไปขึ้นเมืองท่าเขาอีกฝั่งหนึ่ง ไปนานเวลานี้ ต้องใช้เวลาเกือบชั่วโมง เมื่อใช้เวลาเกือบชั่วโมงก็ไปถึงเป็นทางลาดขึ้นทางลาดขึ้นสังเกตได้ยากเขาทำดีจริงๆไม่ใช่วิ่งถนนชันตั้งไปจนเราสังเกตรู้ไม่ใช่อย่างนั้น มันขึ้นเนินทีน้อยแต่น้อยรถก็วิ่งไปตามเรื่องตามราวโผล่ปุ๊บถึงผืนแผ่นดินแล้วไปที่นี่เมืองท่าของเขาใหญ่มากใหญ่กว่าฝั่งโน้นเยอะ บริเวณกว้างใหญ่ไพศาล บ้านช่องเยอะบุคคลก็มากบริเวณก็ไกล อาคารสูงสูงก็มีเยอะมีตึกรำแล้วมียอดแหลมๆก็มีมาก ถ้าจะคุยกันไปก็ซ้ำแบบเดิมก็ถามก็บอกว่าประเพณีนิยม และหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติของคนเมืองท่านี้กับเมืองหน้าท่าโน้นเหมือนกันไหม ก็บอกว่าเหมือนกัน ถามว่าเงินตราที่ท่านใช้ เงินตราต้องไปแลกที่ไหนเขาก็ยิ้มเขาถามว่าทำไมต้องแลก ก็บอกโลกชมพูจะต้องแลกเงินตราที่ใช้มีรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกัน มีค่าไม่เท่ากัน อย่างเงินไทย25 บาทก็เป็นเงินอเมริกัน เขา1 บาทราคาไม่เท่ากันตามนี้ และธนบัตรหรือแบงค์ที่ใช้ก็ลักษณะไม่เหมือนกัน แต่ละประเทศต่างคนต่างใช้ต่างคนต่างทำต่างคนต่างมีความพอใจ ก็บอกว่าโลกคิดนั้นโลกหรือว่าโลกดาวหลุมดำนี่ ท่านจะไปที่ไหนก็ตามพกเงินไปอย่างเดียวใช้ได้หมดทั้งโลก เมื่อไม่สบายสบายอย่างนี้ก็ไม่ทราบมันเป็นโลกสบายจริงๆก็ควรจะตอบมาได้นะมั้งว่าที่ว่าสบายจริงมีการคล่องตัวทุกอย่างเพราะมันเป็นโลกนิทาน โลกจริงๆถ้ามีอย่างนี้มันก็คล้ายๆกับเทวดา แต่โลกนี้จะถือว่าเหมือนเทวดาไม่ได้เพราะยังมีแก่ ยังมีตายยังมีผัวมีเมียผัวเมียก็มีไม่เหมือนเทวดาเขา เทวดาและนางฟ้าเขามีไว้ดูเล่น แต่พวกเรา ต้องปฏิบัติตามระเบียบ ระเบียบในการแต่งงานแต่งงานแล้วต้องปฏิบัติแบบไหนก็ต้องทำตามนั้นเหมือนกันทุกคนเป็นระเบียบของโลกนี้ และอย่างหนึ่งถ้าว่าโลกที่นั่นโลกคือโลกดาวหลุมดำก็ดีโลกชมพูก็ดีก็ปฏิบัติเหมือนกัน การแต่งงานมีสามีภรรยาเขาจะปฏิบัติยังไงบ้าง ต้องมีความรักต้องมีความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกัน แต่ความรักจริงๆความซื่อสัตย์จริงๆของเขามีแน่ ก็เริ่มถามหมอนี่ไปนึกไปนึกมาก็เห็นคนก็เดินมามีผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสามบ้างผู้หญิงสี่บ้างผู้หญิงหนึ่งบ้าง ก็แปลกใจว่าลักษณะการเดินแบบนี้มันเป็นระเบียบของชาวเมืองนี้หรือ ก็ถามก็บอกว่าคนเมืองนี้รักษากำหนดสิทธิ์ใช่ไหมเขาตอบว่าใช่ แล้วก็ถามว่าการแต่งงาน จะต้องมีภรรยาสามีคู่หนึ่งคือคนภรรยาคนสามีคนใช่ไหมเขาตอบว่าใช่ แล้วถามว่าคนที่เขาเดินไปเมื่อกี้นี่เขาหลีกเราไปลักษณะท่าทางคล้ายๆเขาเป็นสามีภรรยากันทั้งหมดมีผู้หญิงสี่ผู้ชายหนึ่ง ก็บอกว่าเป็นสามีภรรยากันจริง ก็ถามว่าเมื่อกี้นี้คุณบอกสามีคนและภรรยาคนใช่ไหมคนตอบว่าใช่ แต่คนนี้คณะนี้เขามีภรรยาตั้งสี่สามีหนึ่ง คุณไม่กล่าวผิดจากความเป็นจริงเลย เขาเลยบอกว่าท่านถาม ในขณะที่แต่งงานกันนี้ เวลาที่ก็แต่งงานกันจริงเวลาแต่งงานโดยเฉพาะก็มีสามีหนึ่งมีภรรยาหนึ่ง ผู้ชายเป็นสามีผู้หญิงเป็นภรรยาแต่ว่าการแต่งงานที่นี่ก็มีหลายวาระได้ นี่แน่ไอ้โลกนี้มันน่าอยู่ตรงนี้นะ ก็ถามว่ากฎหมายของคนไม่บังคับหรือ ก็กฎหมายก็บังคับแต่เพียงว่าห้ามแย่งสามีและภรรยาของคนอื่น ก็เลยถามว่าถ้าผู้ชายจะมีภรรยาหลายคน ก็แสดงว่าหญิงอื่นมาแย่งภรรยาคนนี้ใช่ไหมเขาตอบว่าใช่ ก็ตอบว่านั่นภรรยาเดิมเขาอนุญาต เพราะถือว่าคนมาใหม่นี่เป็นน้อง นี่ยังมีน้องเลยนะ ที่มาใหม่ที่เป็นน้องคนที่มาใหม่ต้องมีความเคารพคนก่อนเหมือนพี่ มีความเคารพกันเหมือนพี่เหมือนน้องและก่อนที่จะแต่งงานกัน ถ้าสามีไปชอบหญิงคนใด นึกชอบ ยังไม่แต่อัง แล้วก็หญิงคนนั้นเกิดความรักเกิดชอบในชายคนนี้เข้าที่มีปัญญาแล้ว ทีนี้ถ้าสามีไปชวนบอกว่าแต่งงานกับฉันไหม ผู้หญิงคนนั้นก็บอกพร้อมที่จะแต่งถ้าภรรยาของคนอนุญาต เขาก็ต้องพามาหาภรรยา ภรรยาเมื่อซักไซ้ไปถามด้วยความจริงว่าเขารักกันจริงก็อนุญาต ให้แต่งงานกันได้แต่ไม่ใช่เลิกกับเธอ เธอก็ยังมีภรรยาหลวงอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างที่หามาได้ที่จัดขึ้นมาได้เธอต้องเป็นหนึ่ง หมายความการนับหนึ่งนั่นคือเธอ ถึงเธอก่อนซื้อก๋วยเตี๋ยวมาสองชามชามที่หนึ่งเป็นของเธอ ชามที่สองเป็นของภรรยาคนต่อไป และชามที่สี่ที่ห้าก็เป็นของภรรยาคนต่อไปอะไรก็ตามขึ้นต้นเธอหนึ่งอยู่เสมออย่างนี้ต้องเขาบอกไม่มีการทะเลาะกัน ที่นี่คำว่าทะเลาะเบาะแว้งกันขัดข้องกันเรื่องนี้ไม่มี ความจริงโลกนี้มันก็น่าอยู่ ถามก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณอยากจะมาเกิดโลกนี้อีกไหม เขาก็ตอบว่ามันก้ำกึ่ง บางเวลาก็อยากมาเกิดแต่ส่วนใหญ่ของเวลาอยากมาเกิด แต่ว่าพระเจ้าบอกว่าถ้าต้องการเกิดในโลกนี้ให้ทุกคนปฏิบัติในกรรมบถสิบปฏิหารสี่ครบถ้วน ถ้าหากทั้งสองรายการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งพร่องจะไม่มีโอกาสมาเกิดโลกนี้ แล้วก็ถามได้บอกว่าถ้างั้นพระท่านแนะนำก็บอกงั้นว่างานต่อไป ก็บอกว่าถ้าบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่งต้องไปอบายภูมิ แต่คนที่บกพร่องในกรรมบถสิบก็ดีในพรหมวิหารสี่ก็ดี พร่องมีบ้างไม่ใช่ไม่มี ถ้าจะเกิดมีรูปร่างลักษณะอย่างนี้ใหม่ต้องไปเกิดในโลกชมพูแม่ ฟังแล้วก็ช้ำใจ นี่เขาจะด่าพูดมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่เขาก็รู้แล้วว่าเราเป็นคนโลกชมพู ก็เป็นว่าต้องยอมรับกับเขาในเมื่อเห็นเวลา มันใกล้จะหมดเวลา หมอทำฟันใกล้จะเสร็จ เขากรอแล้วก็อีกเจาะแล้วอีกเพื่อหนองออกเอาหนองแล้วก็โดดหนองบ้างขดหนองบ้าง นี่หมอมาเป็นวาระที่หมอเตือนใจทำ แต่งานนี้หมอจำนวนที่อยู่กรุงเทพว่าก็อยากจะทำให้แต่ว่าคลินิกอยู่ไกลอยู่กรุงเทพแต่คนเตือนใจนี่ หมอจำนวนนี่อยู่ถึงมันอยู่ที่นครสวรรค์ใกล้หน่อย เมื่อพูดถึงหมอจำนวนเวลาเหลือประมาณทั้ง2 นาทีก็เขาบอกข่าว ว่าวันนี้คือวันที่ 17 มกราคม 2533 หมอจำนวนโทรศัพท์มาถึงครูนนทาอนันตวงศ์ ที่วัดท่าทรงอุทัยธานี เธอบอกข่าวดีว่าเธอฝันไป ว่าต่อไปเบื้องหน้าคนที่ เขามีโอกาสมีสตังค์มากๆจะเอาเงินมาแจก สมมติว่าเมื่อ4 ปีไปแล้ว ใครลงทุนไป1 บาทเขาจะแจกให้6 สลึง เฉพาะคนที่อยู่ในทะเบียนที่1สำหรับคนอยู่ในทะเบียนที่2ไม่แน่อาจจะแจกให้มากกว่านั้น แต่การที่หมอจำนวนเธอฝันนี่ ไม่ทราบว่าฝันจะตรงจากความจริงหรือไม่ แต่ถึงอะไรก็ดีคำฝันของหมอจำนวนนี่ทำให้คนยิ้มแป้นหุบปากไปลงไปตามๆกันอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ถึงตอนนี้ก็ขอโมเมลกลับบ้านกันสักที เวลานี้ใกล้จะหมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้ฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี